เรื่องสยองในห้องมืด เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ระบบนำทาง เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราว จากทางบ้านครับ เจ้าของเรื่องเนี่ยมีชื่อว่าคุณดำครับ ตัวคุณดำเองก็เป็นชายหนุ่ม วัยทำงานครับ ตัวเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่ช่วงเรียนละครับ อยู่ด้วยกันมาตลอด มักจะไปมาหาสู่ไปมาผัดกันไปผัดกันมาอยู่เสมอครับ ด้วยความที่ทำงานในจังหวัดเดียวกันเนี่ย ก็เป็นจังหวัดที่เรียนมาด้วยโตมาด้วยนี่แหละ พอได้มีโอกาสวันไหนว่างๆช่วงไหนหยุดว่างเนี่ย ก็จะมีการไปเที่ยวมาหากันครับ บางครั้ง ตัวคุณดำก็ไปบ้านเพื่อน บางครั้งกลุ่มเพื่อนก็มาที่บ้านของคนดำ ซึ่งในกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็มีหลากหลายคนนะครับ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มครับ เขาซื้อบ้านใหม่ ตัวคุณดำเล่าให้ฟังครับว่า หลังจากที่เพื่อนซื้อบ้านใหม่เนี่ย เขาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปร่วมฉลองงานขึ้นบ้านใหม่ด้วย แต่ในตอนนั้นเนี่ยที่ไปก็รู้สึกครับว่าบ้านเพื่อนเนี่ยก็แอบไกลอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ใกล้เลย ขับออกจากนอกเมือง ไปตามเส้นทางหลักครับที่เป็นถนนหลัก ก็รู้สึกว่ามันก็สะดวกสบายแหละ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านเพื่อนเนี่ย มันจะต้องเข้าไปในซอยครับ ซึ่งคุณดำบอกว่า ซอยนี้แหละตัวดีเลย มันเป็นซอยเล็กๆ แถมยังมีความเป็นป่าเป็นต้นไม้ด้วยครับ และก็มีแยกหลายแยกอีกต่างหาก ถ้าไม่รู้ทางจริงๆเนี่ย รับรองหลงได้ง่ายๆเลยครับ ตัวเขาเองก็มีโอกาสได้ไปบ้านเพื่อนคนนี้อยู่ สองสาม ครั้งแล้วครับ ซึ่ง ทุกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตามตามเพื่อนไป ไม่ก็นั่งรถของเพื่อนบ้างครับ จนเหตุการณ์มันมาเริ่มที่ จะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ปกตินะครับ ณ ตอนนั้นเองกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็นัดรวมตัวกันในเย็นวันศุกร์เลย นัดกันไว้ว่าหลังจากที่เลิกงานแล้วเนี่ย ให้ทุกคนครับ ไปรวมตัวกันที่บ้านเพื่อนคนนี้ ซึ่งก็ไม่มีใครปฏิเสธอยู่แล้วครับ กลุ่มเพื่อนนี้ซีกันมากอยากจะเจอหน้ากันอยากจะฉลองด้วยกันอยู่แล้วล่ะ ซึ่งตัวคุณดำเองเนี่ยก็รู้ตัวแล้วล่ะว่าวันนี้ ตัวเองเนี่ย ต้องเลิกงานช้ากว่าคนอื่น ก็ไม่อยากให้เพื่อนรอครับ ก็เลยบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปรวมตัวกันก่อนเลย ส่วนตัวเขาเนี่ยเดี๋ยวจะขับรถตามไปทีหลัง แต่ก็ ไม่ลืมครับที่จะบอกเจ้าของบ้านว่าช่วยส่ง จี พี เอส มาด้วย เพราะตัวคุณดำเนี่ยก็ยังไม่คุ้นชินกับการเดินทางในซอยของบ้านเพื่อนมากเท่าไหร่นัก ซึ่งตัวเพื่อนก็ส่งมาไว้ให้ครับ จากนั้นตัวคุณดำ ก็ทำงานไปตามปกติ เมื่อถึงช่วงเวลาเย็นครับ เพื่อนๆที่เลิกงานแล้วเนี่ย ก็ทักกันมาในไลน์กลุ่มครับคนนั้นทักมาทีคนนี้ทักมาที บางคนถึงแล้วบางคนกำลังเดินทาง ซึ่งตัวคุณดำเนี่ย เห็นแล้วครับว่าเพื่อนเริ่มมีการสังสรรค์กันแล้ว ตัวเองก็อยากที่จะไปครับรีบเคลียร์งานพยายามทำทุกอย่างครับให้เสร็จอย่างรวดเร็ว แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเวลามันก็ล่วงเลยไปครับ ก็เย็นจัดๆแล้วล่ะครับเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เนี่ยใกล้จะตกดินแล้ว เพื่อนเนี่ยไปรวมตัวกันที่บ้านหมดแล้ว ก็มีการส่งไลน์ส่งข้อความ มากดดันคุณดำนิดๆครับถ่ายรูปมาอวดว่าเนี่ยเริ่มฉลองกันแล้วเริ่มสังสรรค์กันแล้ว รีบตามมาได้แล้วนะ คุณดำเอง ก็เมื่อตัวเองเสร็จธุระทำงานเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ส่งข้อความตอบกลับเพื่อนไปว่าโอเคตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะรีบไป อย่าเพิ่งรีบกินกันจนอิ่มจนไม่ไหวละรอด้วย ทุกคนก็โอเครับทราบครับจากนั้นเพื่อนๆก็ฉลองกันต่อไป ตัวคุณดำเก็บข้าวเก็บของเสร็จครับ ก็ ลงมาที่รถของตัวเอง จากนั้นครับก็เอาเสื้อที่อยู่ในรถครับมาเปลี่ยน จากชุดทำงานที่ดูจริงจังเนี่ยก็เปลี่ยนให้เป็นเสื้อผ้าสบายๆจากนั้นก็ขับรถออกจากที่ทำงานครับ ตัวคุณดำบอกว่าที่ทำงานของเขาเนี่ย จะอยู่บริเวณในเมืองครับกลางเมืองเลย ซึ่งบ้านของเพื่อนเนี่ยจะออกมารอบนอกหน่อย ก็จะใช้เวลาขับรถเนี่ย สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีถ้าเป็นช่วงเย็นมากๆเนี่ย มันก็จะเลยช่วงเวลาที่รถติดไปแล้ว ก็ทำให้ไม่ได้เสียเวลากับการขับรถมากนัก ก็ขับมาตามเส้นทางครับที่เขาจำได้ พอออกรอบนอกละ ออกพ้นเขตตัวเมืองละ ก็เปิดมือถือ ดู จี พี เอส ที่เพื่อนส่งมาให้ แล้วก็ให้มันนำทาง เพื่อที่เขาเนี่ย จะไปถึงบ้านเพื่อนได้ถูกต้อง จากนั้นเมื่อขับตามทางไปครับไม่ถึงสิบนาทีดี จี พี เอส เนี่ยก็บอกให้เลี้ยวเข้าไปในซอยซอยหนึ่ง ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็จำได้ว่าซอยเนี้ยถูกต้องละมันคือซอยบ้านเพื่อน แต่หลังจากเข้าซอยไปเนี่ยเขาจะไม่รู้ละเขาก็ตาม จี พี เอส อย่างเดียว จี พี เอส ก็บอก ให้เลี้ยวซ้าย เขาก็เลี้ยวไปให้ตรงไปเขาก็ตรงไปตาม จี พี เอส ทุกอย่างครับ จากนั้นครับเมื่อไปถึงจุดจุดหนึ่งซึ่ง คุณดำเนี่ยบอกว่า ทางเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆละ มันเริ่มเปลี่ยวเข้าเปลี่ยวเข้า ทางที่เป็นถนนคอนกรีตครับ ก็เริ่มที่จะกลายเป็นดิน จากสองเลน ก็เหลือเลนเดียวแบบแคบๆรถสวนกันนี่คือต้องหลบไหลทางกันเลยครับ แต่ณตอนนั้นก็ไม่มีรถไหนสวนแล้วครับ ตัวเขาขับไปเรื่อยๆครับ ก็พยายามคิดว่าอ่ะมันคงจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ จี พี เอส พามา ทางมันอาจจะเป็นลูกรังแต่มันอาจจะใกล้กว่า จากนั้นครับ เมื่อคิดแบบนั้นได้ไม่ทันนานเท่าไหร่ครับ อยู่ๆครับ จี พี เอส ก็บอกให้เขาเลี้ยวเข้าซอยซอยหนึ่ง ซึ่งตัวคนดำก็เลี้ยวเข้าไปครับ จากนั้น จี พี เอส บอกให้ตรง เขาก็ตรงไป ตรงไปครับ ไม่ถึงนาทีเดียวเลยครับ แบบประมาณ ร้อยสองร้อย เมตรเนี่ยแหละ พอรู้ตัวอีกทีเนี่ย ด้านหน้ามันก็กลายเป็นหญ้าทั้งหมดครับ แล้วถนนเนี่ยมันสิ้นสุด ซึ่งตัวเขาเองก็งงครับ จี พี เอส มันน่าจะมาผิดที่แล้วล่ะ แต่เขาก็มาจอดรถอยู่นะตรงนี้เนี่ย มันก็กลับรถยากครับ ด้วยความที่มันเป็นถนนเลนเดียวด้วย จี พี เอส ก็ยังมีเสียงพูดขึ้นมาอีก ตรงไปข้างหน้า ตรงไปข้างหน้า ซึ่งตัวเขาเองเนี่ย ก็ไม่น่าใช่แล้วล่ะ ก็ปิด จี พี เอส ก่อน จากนั้นก็ค่อยๆถอยรถกลับมาครับ ถอยกลับมาออกมาตามทางเดิมเลย จนมาอยู่ที่ปากซอย แล้วก็ตั้งลำใหม่ จากนั้นกด จี พี เอส ใหม่อีกรอบหนึ่ง เมื่อกดเสร็จครับ ก็ขับไปตาม จี พี เอส จี พี เอส บอกให้เลี้ยวซ้าย เขาก็เลี้ยวซ้าย บอกให้ตรง เขาก็ตรง จากนั้นก็เลี้ยวไปตามทางครับ ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ใช่ทางเดิมละ คราวนี้มันอาจจะถูกต้องแล้วล่ะ คงไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะ ตาม จี พี เอส ไป เรื่อยๆครับ ตามไป ตามไป ไม่ใช่ทางเดิมนะครับ คุณดำบอกแบบนั้น แต่ปรากฏว่า ไปถึงจุดหนึ่ง จี พี เอส บอกให้เลี้ยวเข้าซอยครับ ตัวเขาก็เลี้ยวไป แล้วกลายเป็นว่าซอยนั้นอ่ะ มันคือซอยเดิมที่เป็นทางตันตอนแรกอะครับ ตัวคนดำเนี่ยขับไปจนสุดซอยเลย เอ้า จุดเดิมเลยนี่ มันคือจุดที่มีหญ้าขึ้นเยอะๆ แล้วถนนมันสุดทาง ตัวเขาเองก็งงครับ ในระหว่างที่นั่งงงอยู่ จี พี เอส ก็ยังพูดต่อครับ ตรงไปข้างหน้า ตรงไปข้างหน้า ตอนนี้เขาก็เริ่มรู้สึกเซ็งๆอะครับ กดปิด จี พี เอส ก่อน เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ขับย้อนกลับออกมาจนถึงหน้าปากซอยครับ แล้วก็โทรบอกเพื่อนว่า เฮ้ย เหมือนจุด จี พี เอส ที่เพื่อนส่งมาให้เนี่ย มันน่าจะมีความผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ ตอนนี้มันพาไปไม่ถึงบ้านสักที เดี๋ยวส่งปักหมุดมาให้ใหม่อีกรอบได้ไหม เพื่อนก็บอกว่าโอเคได้ได้ ก็ส่งกันมาให้ครับ แป๊บเดียวก็ส่งมาให้แล้วล่ะ หลังจากนั้นครับอ่ะตัวคุณดำก็หยิบขึ้นมาดู ดูเสร็จปุ๊บก็ โอเค ตั้งค่า แล้วก็กดให้นำทาง ซึ่งตัวคุณดำบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เขาออกจากออฟฟิศก็เป็นช่วงเวลาที่มันค่อนข้างจะเย็นแล้วครับ บวกกับการที่ตัวเขาเองเนี่ย ขับมาไกลจนถึงโซนบ้านเพื่อน หลงตาม จี พี เอส อีกสองรอบเนี่ยณเวลาเนี้ย พระอาทิตย์ก็ได้ตกดินลงไปแล้ว บรรยากาศรอบๆครับด้วยความที่มันไม่ได้อยู่ในเมืองครับ ถามว่ามันมีแสงไหมมันก็พอมีแสงบ้าง จากบ้าน คนเล็กๆน้อยๆครับแต่ก็ไม่ได้สว่างมาก ไฟข้างทางก็มีแต่ว่าก็เป็นไฟแบบ หลอดยาวสีขาวที่ไม่ได้ให้ความสว่างมากเท่าไหร่ครับ ก็เปิดไฟหน้ารถไปตัวเองก็ตั้งมั่นละว่ารอบเนี้ยไม่น่าผิด โอเคเปิด จี พี เอส แล้วก็ขับตามไป จากนั้นครับ จี พี เอส ก็บอกให้เลี้ยวไปตามทางนั้นตรงไปตามทางนี้ ซึ่งรอบนี้ตัวคุณดำก็บอกว่า ทางที่ไปเนี่ยก็ไม่เหมือนกับรอบแรก และรอบที่สองนะครับ ก็โอเคคิดว่าคงไม่มีทางผิด อีกแล้วล่ะในซอยเนี่ยมันคงไม่มีทางที่มันจะไปมากขนาดนั้นหรอกมันคงไม่หลงได้ขนาดนี้หรอก ก็ขับตามไปครับตามทางไปตามทางไปมีความรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นบ้านเพื่อนแล้วล่ะ แต่พอถึงจุดหนึ่งครับ จี พี เอส ก็บอกให้เขาเลี้ยวเข้าซอยซอยหนึ่ง ตัวเขานี่ก็เลี้ยวตามเข้าไปครับ ตัวคุณดำบอกครับว่า ปากซอยตอนแรกเนี่ยไม่เหมือนกับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ เขาเลยมั่นใจมากว่ารอบเนี้ยมันน่าจะถูกต้องน่าจะเป็นบ้านเพื่อนของเขาแล้ว แต่ปรากฏว่าพอเขาเลี้ยวเข้าไปครับ ทางจากถนนคอนกรีต ก็เริ่มกลายเป็นทางลูกรัง สองเลนก็เริ่มกลายเป็นเลนเดียว เอาอีกแล้ว คุณดำในคิดในใจเอาอีกแล้วผิดทางอีกแล้วหรือเปล่า ก็ขับไปครับเผลอแป๊บเดียวครับ เหมือนเดิมเลย ก็เป็นหญ้าขึ้นเต็มเลยหน้าทางตรงด้านหน้ารถทางก็เป็นทางตันแล้ว ตัวเขาเองเนี่ยก็งงตอนนี้รอบๆมันก็เริ่มมืดไปละ ระหว่างที่จอดอยู่ตรงนั้นครับ จี พี เอส ก็ยังคงส่งเสียงเหมือนเดิมครับ ตรงไปข้างหน้า ตรงไปข้างหน้า ตัวคุณดำเนี่ยก็นั่งกำลังคิดเพลินๆอยู่ครับว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรมันนำทางผิดอะไรขนาดนี้ แต่อยู่ๆครับ ตัวคุณดำก็ต้องตกใจ เขาบอกว่า อยู่ๆเสียงใน จี พี เอส เนี่ย มันเปลี่ยนไปครับ จากตรงไปข้างหน้า ตรงไปข้างหน้า กูบอกให้มึงตรงไปข้างหน้า ตรงไปเดี๋ยวนี้ ตัวคุณดำได้ยินแบบนั้นครับ รีบหยิบมือถือขึ้นมาดูเนี่ย กดปิดครับ กดปิดยังไงก็ปิดไม่ได้ครับ ตัวเองเนี่ยตกใจสุดขีดครับ ไม่รู้จะทำยังไง รีบใส่เกียร์ถอย ถอยรถออกจากซอยนั้นออกมา โอ้โห แทบจะชนนะครับ ไม่รู้ตัว ตอนนั้นคือไม่มีสติครับ พยายามออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดครับ แล้วก็ออกมาจากจุดนั้นได้ครับ กลับมาที่ปากซอยเหมือนเดิม บรรยากาศรอบๆมันมืดไปหมด ตัวเขาเองนี่กลัวมากครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆ ไม่รู้จะทำยังไง จะขับกลับไปบ้านของตัวเองก็ไกลก็กลัวครับ คืออย่างน้อยอะถ้าได้ไปถึงบ้านเพื่อนเนี่ย ก็จะได้มีที่ระบายไม่ต้องกลับบ้านไปอยู่คนเดียว ตัดสินใจครับ โทรบอกเพื่อนของตัวเอง ให้ออกมารับหน่อย ตอนแรกเพื่อนก็ถามครับว่า เอ๊ะ ทำไมเข้ามาไม่ได้แค่นี้เอง แต่ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เล่าอะไรให้เพื่อนฟังครับ ไม่กล้าที่จะเล่าด้วยแหละ ก็บอกว่าเออมารับหน่อย จี พี เอส มันไม่ดีมันพาหลงอะไรแบบนี้เขาก็พูดไปครับ จนสุดท้ายเพื่อนก็บอกอ่ะได้ได้ได้ จากนั้นครับ รอแค่ไม่นานครับ ตัวคุณดำบอกว่าเวลาเนี่ยไม่น่าถึงห้านาทีด้วยซ้ำ เพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ออกมา แล้วก็กวักมือเรียกคุณดำ จากนั้นครับตัวคุณดำก็ตามเพื่อนไป ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับ ก็ถึงบ้านเพื่อนแล้ว ซึ่งเส้นทางที่เข้ามาเนี่ย กลับกลายเป็นว่าตอนตามเพื่อนมาครับ ทางมันดูง่าย มันดูกว้าง มันเป็นถนนคอนกรีตสุดทาง เป็นสองเลนให้รถวิ่งสวนกันได้ง่าย แถมยังมีบ้านคน มีรถวิ่งผ่านไปมาอีกต่างหาก ตอนนั้นตัวเขาเองก็จากที่ใจเสียครับ พอได้เห็นเพื่อน ได้เห็นรถ ได้เห็นอะไรก็รู้สึกดีขึ้น จากนั้นก็เข้าไปร่วมวงปาร์ตี้กับเพื่อนครับ แต่ด้วยความที่ตัวเองเพิ่งเจอเหตุการณ์แปลกๆมาครับ ก็ไม่ได้สนุกสนานมากนะครับ พยายามเงียบๆ ก็ยังคิดทบทวนครับว่าตัวเองเนี่ยเจออะไรมาเกิดอะไรขึ้น จนอยู่ๆเพื่อนของคุณดำครับก็สังเกตได้ครับว่าตัวคุณดำเนี่ยแปลกไป เพราะว่าทุกทีเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เฮฮามากๆครับ ยิ่งได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าใส่เต็มทุกครั้ง แต่คราวนี้กลับกลายเป็นว่าเงียบเหลือเกิน เพื่อนก็เลยเอ่ยปากถามมาครับว่า เฮ้ยดำเป็นอะไร ทำไมวันนี้ดูไม่สดชื่นเลย ตัวคุณดำก็ตอนแรกก็ไม่อยากเล่าครับ ด้วยความที่มันเป็นซอยบ้านเพื่อนอะ กลัวว่าเพื่อนอาจจะคิดมาก แต่พอทุกคนครับคะยั้นคะยอมากเข้า ตัวคุณดำก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่ตัวเขาเนี่ยเจอให้เพื่อนทุกคนฟัง จากนั้นครับตัวคุณดำบอกว่าวงสนทนาเนี่ยเปลี่ยนเรื่องทันทีเลยจากสังสรรค์ดื่มกินสนุกสนานเนี่ยกลายเป็นวงเล่าเรื่องผีขึ้นมาทันที พอเล่าให้เพื่อนฟังเสร็จครับ คนที่เป็นเจ้าของบ้าน ดูไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรเลยนะครับตัวคุณดำก็บอกว่าเฮ้ยไม่ตกใจเหรอในหมู่บ้านมันมีเหตุการณ์แปลกๆนะมีที่แปลกๆนะ ซึ่งปรากฏว่า เพื่อนก็พูดครับว่า เขาอะรู้อยู่แล้วว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรแบบนี้ แต่ จุด ที่คุณดำไปเจอเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ในหมู่บ้านเขาครับ มันจะเป็นหมู่บ้านที่ถัดเข้าไปอีกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไกลมากๆครับ ตัวคุณดำก็งงครับตัวเองนี่ขับเหมือนไม่นานแล้วไปเจอ แต่ก็เก็บความสงสัยครับก็ถามเพื่อนให้เพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยอธิบายครับ เพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านก็อธิบายครับว่า ในปากซอยทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยจริงๆมันสามารถเข้าได้หลายทางมากๆแล้วเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีทางแยกหลายๆทาง ซึ่งมันก็มีบางทางที่สามารถเลาะ แล้วไปโผล่ที่หมู่บ้านอื่นได้ ถัดไปเรื่อยๆอีกหลายหมู่บ้านก็ได้ ซึ่ง ตัวเขาเนี่ยคิดว่าคุณดำเนี่ยน่าจะไปโผล่ที่หมู่บ้านถัดไป แล้วล่ะ เพราะเขาเนี่ยเคยได้รู้มาว่า หมู่บ้านที่อยู่ถัดไปเนี่ย จะมีพื้นที่หนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่อาถรรพ์เลยทีเดียว ผู้คนเนี่ยมักจะไม่กล้าผ่านไปมาในช่วงเวลากลางคืน ตัวเขาเองเนี่ยเคยได้ยินมาว่า จุดนั้นเนี่ย เดิมทีมันจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุด ฝังศพอะครับ แล้วก็ มันถูกฝังเมื่อนานมามากๆแล้วล่ะ จนมีคนมาบุกเบิก ด้วยความที่เมืองมันขยายออกหมู่บ้านมันขยายออก ก็เลยต้องมีการเคลียร์พื้นที่ตรงนั้น แล้วก็ทำเป็นหมู่บ้าน ซึ่งปรากฏว่า หลังจากที่หมู่บ้านมันขึ้นมาครับบ้านที่อยู่โดยรอบครับก็ยังปกติดีอยู่ แต่บ้านที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นหรือที่ตรงนั้นเนี่ย ไม่มีใครอยู่ได้เลยสักคน ก็เลยจำเป็นต้องถูกรื้อถอนครับ แล้วก็ไม่ได้พัฒนา ทางก็ไม่ได้ทำใหม่ จนมันกลายเป็นสถานที่รกร้าง ส่วนตัวเขาเองเนี่ยคิดว่า ตัวคุณดำเนี่ยคงจะมีจิตสื่อถึง หรือไม่แน่ว่า ระบบนำทางของคุณดำเนี่ยมันอาจจะสามารถสื่อถึงวิญญาณที่อยู่ณจุดนั้นได้ ทำให้ตัวคุณดำเนี่ย ถูกนำพาไปถึงจุดนั้นครับ ตัวคุณดำเองเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ตะลึงนะครับจากคนที่ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับเจอเข้าไปแบบนี้แม้ว่า จะไม่ได้เห็นอะไรเต็มๆนะครับไม่ได้เห็นจังๆเลยก็ตามเนี่ย มันก็มีความรู้สึกไขว้เขวกันบ้าง ก็จากนั้นเองครับจากคนที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ก็กลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อครับ แต่ก็ทุกครั้งครับที่มีโอกาส ไปบ้านเพื่อนคนนี้ ตัวคุณดำเองก็ไม่กล้าที่จะขับรถไปเพียงลำพังอีกเลย หรือแม้จะไปที่ไหนที่ตัวเขาเองไม่รู้จักเนี่ย ตัวเขาเองก็จะไม่ค่อยเชื่อ ในส่วนของ จี พี เอส อีกแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด